ลงตัวในเรือนเดียว คือไม่ว่าจะแบบเป็นคนที่เป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว หรือว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ก็รู้สึกว่าพอมีไอ้เจ้าตัวนี้มาเนี่ยเราก็สามารถออกกำลังกายทั้งในออฟฟิศที่บ้านในชีวิตประจำวันเราได้เพราะว่าเหมือนมีเทรนเนอร์อยู่ในในนาฬิกาเลย เพราะว่ามันจะเป็นตัว เอ ไอ เนี่ยขึ้นมาโชว์ท่าต่างๆ ให้เราเห็นเลยว่าท่านี้ต้องทำยังไงทำกี่ครั้งกี่เซตนานขนาดไหนแล้วก็เลือกโปรแกรมได้เลยว่า วันนี้ฉันอยากจะ burn จะ burn ไขมันอะไรเงี้ยมันก็จะให้ให้เลือกได้เลย แล้วก็ทำตามโปรแกรมในนาฬิกาเลยค่ะ
อืม อืม อย่างทั้งคู่ก็เป็นแบบสายออกกำลังกายอยู่แล้วด้วย ตัวช่วยนี้มันเป็นตัวช่วยไงบ้างคะ
ครับผม โอ้ดีมากบางวันก็คิดอะไรไม่ออกก็มาเช็คมาทำตามโปรแกรมในนาฬิกาเลย อาจจะเป็นโปรแกรมการเอ่อยืดโปรแกรมวิธีการหายใจ relax stretching หรือว่าอ่าจะเป็นอ่า abs body core หรือว่า lower body แล้วแต่โปรแกรมเยอะมากๆเลย โดยที่เราแค่กดไปแล้วก็ทำตามอ่านาฬิกาแล้วก็ก็ง่ายนิดเดียวแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะฮะเป็นนาฬิกาที่ลงตัวมากๆสำหรับผม เพราะว่าอ่าอย่างแรกก็คือเบาเบามากๆเลยสามารถใส่วิ่งใส่
เออ
อ่าปั่นจักรยานต่อยมวยอะไรได้หมดแบบง่ายๆเลย
อืม อืม
รวมไปถึงการใช้งานที่ง่ายนิดเดียวอ่าไม่ซับซ้อนเลยกดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็คือสามารถออกกำลังกายได้ทันที และยังยังสามารถใช้ในอ่าที่ที่อ่าแสงแดดสว่างมากๆได้ด้วย เพราะว่าหน้าจอนี่คือเป็นหน้าจอพิเศษ AMOLED
อา
อ่าคือ indoor ก็ชัด outdoor แสงจ้าๆนี่ก็ยังดูง่ายเลย เพราะฉะนั้นดีมากๆเลยและราคานี้นะโอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลยดีสุดๆใช่ไหม
ค่ะ
ราคาราคาดีค่ะก็กับกับสิ่งที่กับสิ่งที่ได้มาคือราคาคุ้มมาก
ค่าคุ้มค่า
อืม
ใช่ แล้วก็วัดการนอนได้ด้วยความเครียดได้ด้วยนะคะ
อืม
มีสอนวิธีการหายใจอะไรอย่างเงี้ยเป็น exercise ด้วยค่ะ
อ่าดีคุ้มจริงๆคุ้มมากครับ
อืม อะ ฝากนิดหนึ่งแล้วกันค่ะ สำหรับคนที่เป็นสายออกกำลังกายอยู่แล้ว อยากหาตัวช่วยเนาะ แล้วก็ราคาสามารถเข้าถึงได้ง่าย
อ่าได้เลยครับสำหรับใครที่อ่าอยากจะหานาฬิกาในที่จะช่วยทำให้เราการออกกำลังกายของเราอ่ะมันมันง่ายขึ้นสะดวกขึ้นและสามารถเก็บ stat อ่ามากขึ้นรวมไปถึงบางวันคิดอะไรไม่ออกก็ก็มีท่าที่พร้อมที่จะให้เราทำตามได้ทันทีครับใช้ง่ายราคาดีครับต้องลองดูนะครับ หัวเว่ย Watch Fit ง่ายมาก
ค่ะฝากด้วยนะคะ มีหลายสีมากเลยนะคะ
หลายสีเหมาะกับทุกคน
สีสีสวยมากนะคะ บอกเลยสีเขียวสวยมากเป็นสีโปรด
แล้วตั้งแต่รุ่นที่ผ่านมาด้วยครับ รุ่นนี้ชาร์จหนึ่งครั้งใช้ และสุดท้ายครับแมนแมนฮะ จริงๆผมก็อยากได้อยากจะใส่สองมือเลยนะครับเพราะสีดำ graphite black แมนแมนผมก็ชอบเช่นกันนะครับ สี่สีสดใส เอาใจวัยรุ่นโดยเฉพาะนะครับ แต่วัยเราก็ใส่ได้นะเพราะเราก็ยังไม่แก่เนาะเราก็ยังวัยรุ่นเช่นกันนะ ครับไป ซ้าย ขวา รอไว้ก่อนเตรียมตัวเข้า combo
ขอเสียงปรบมือให้กับ หัวเว่ย Watch Fit Trainer ของเรากันด้วยนะทุกท่านเลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ แล้วผลงานอื่นตอนนี้เรา
ก็ที่บ้านก็จะเป็นรายการมวยนะครับที่ทำอยู่เรื่อยๆทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับรวมไปถึง
ครับ
YouTube Channel ของเราครับซึ่งซึ่งจะเป็นเรื่องราวกิจกรรมของครอบครัวเราครับ
ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้ ten Fight ten จะกลับมาแล้วนะคะโค้ชทีมขาวกำลังจะกลับขึ้นไปอีกครั้ง
ถูกต้องครับ ตุลา
<laughs>
ก็ใกล้แล้วครับอยากอยากเห็นพี่แมทธิว